วันนี้เราจะออกเดินทางไปคาเฟ่ที่ไกลออกจากบ้านนิดหน่อยนะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะ กองสินคาเฟ่ วันนี้เราจะไปกองสินคาเฟ่กัน บรรยากาศดีนะตอนนี้นะ รถเยอะมากวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะ ก็คือร้านต่างๆปิดปิดกันเต็มเพราะว่าหยุดไปเที่ยวกัน เราก็จะไปเที่ยวเหมือนกันเที่ยวคาเฟ่ไปไปกันเลยบรรยากาศข้างทางก็จะเต็มไปด้วยทุ่งนา วันนี้อากาศดีหน่อยนะครับ มีลมเย็นๆตลอดทางเลย แดดไม่มีแต่แต่ว่าร้อนนะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยเพราะว่าผมไม่มีไมค์อาจจะต้องพูดเสียงดังหน่อย ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอโพธิ์ตากกันนะครับตอนนี้ตอนนี้เราเข้าสู่บ้านโพนทองแล้วนะครับ อยู่ในโพธิ์ตากแล้ว แต่อีกไม่นานก็จะถึงแล้วล่ะ อีกประมาณ ห้าถึงหก โลก็ถึงโพธิ์ตากแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนโพธิ์ตากแล้วนะครับ อยู่ที่หน้าโรงเรียนโพธิ์ตาก มาเช็คอินซะหน่อย นี่ดู เดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึง เห็นไหมโพธิ์ตาก ตกใจหมดวันตอนแรกนึกว่าร้านไม่เปิด เขาเขียนป้ายว่าเปิดอยู่ นี่ถึงโพธิ์ตากแล้วก็ถึงหน้าร้านเลย นี่อย่าหาว่ามาไม่ถึงนะ อ่ะ เห็นไหมตอนแรกพี่นึกว่าเขาปิด ป้ายติดหลังรถยนต์เปิดเลย เดี๋ยวขอเช็คอินหน่อย
ออกเดินทางจากท่าบ่อมุ่งหน้าสู่อำเภอโพธิ์ตาก เพื่อที่จะไปร้านกาแฟมุมสวยๆ สไตล์โมเดิร์นผสมผสานความเป็นจีนสีสันโดดเด่นใจกลางเมือง
ตอนนี้เราถึงร้านกองสินคาเฟ่แล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ตากเลย ถึงอำเภอโพธิ์ตากปุ๊บก็ถึงร้านกองสินทันที ใช่ ร้านอยู่ หาไม่ยากหรอก อยู่แถวนี้แหละ ถ้าถึงโพธิ์ตากแล้วก็คือถึงเลย กว่าจะเข้าร้านได้นี่คือ เออ น่าจะเสร็จหมดแล้วล่ะ พร้อมที่จะเข้าร้านกันหรือยังครับทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับ ผมไม่ได้มาร้านนี้ครบรอบหนึ่งปีแล้ว โอเค ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ถึงร้านแล้ว อยู่ข้างในร้านแล้วนะครับทุกคน ขับรถมาโคตรร้อนเลย แต่ว่าแดดไม่ออก แต่ว่ามันร้อนแบบอบอ้าว เข้ามานี่ถือว่ารอดตายนะ เคยมาไหม เคยสิครับ
ครั้งแรกนะพี่
ครั้งแรกเนี่ย พี่ครั้งที่สองแล้ว อืม เนี่ยมันสวย ถ่ายมุมถ่ายรูปเยอะแยะ รูปเยอะ เยอะ
เปิดประตูทะลุมิติเที่ยวเมืองจีน กองสินคาเฟ่ คาเฟ่เล็ก ๆ ที่ผสมผสานกลิ่นอายของจีน ที่ทำให้ร้านมีเอกลักษณ์โดดเด่น แตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไป เป็นจุดเช็คอินที่ถ่ายรูปสวยเลยครับ
อันนี้ครับก็จะเป็นหน้าบาร์ของร้านครับ คือสวยมากเลยผมชอบตรงนี้เลย ชอบที่สุดเลย เออมุมนี้น่ะสวยดี แมวนะครับทุกคนแมว โอ้สีสวยน่ารักจังเลย ไม่กลัวคนด้วย มุมถ่ายรูปโคตรเยอะเลย ถ่ายแบบไม่อั้น ถ่ายได้เรื่อยๆ ถ่ายได้เต็มที่เลย ครับ นี่ได้โกโก้ปั่นมาแล้ว มุมนี้ก็สวยนะ มีสามสี่มุมเลยหน้าร้านในร้านมีหลายมุมมากเลยนะ ทุกคนดูเหมือนว่าข้างนอกฝนจะตกนะ ใช่ข้างนอกฝนตกทุกคนตกแล้ว ดูฝนตกเฉย แต่ว่าน่าจะตกไม่แรงหรอก
บรรยากาศภายในร้านจะเป็นแนวจีน มีความขลังแบบดีงาม ในบ้านไม้แบบอบอุ่น
ข้างนอกฝนตกแรงมากเลยทุกคน เริ่มแรงแล้ว ตอนนี้บ่ายสามโมงนะ ลูกค้ามีแค่ผมกับน้องแล้วก็อีกคนหนึ่งนะ มีอยู่สามคนลูกค้า ตอนนี้ฝนตกแรงมาก อันนี้บรรยากาศข้างหลังร้านนะ เห็นไหมเสียงฝนคือแรงสุดๆเลย อืม นี่มุมถ่ายรูปก็เยอะ แต่ข้างนอกฝนตกแรงมากเลย แรงจริงๆแรงมาก ไม่รู้ฝนจะหยุดตอนไหน ว่าไม่ตามฝนได้ น่าสบายใจ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านถ่ายรูปนะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ส่วนบาร์นะอยู่ฝั่งนั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องถ่ายรูปเหมือนกัน สวย มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย
ร้านน่ารักน่ารัก คาเฟ่เล็กๆ สไตล์โมเดิร์นที่ผสมผสานความเป็นจีน มีเมนูอาหารและเครื่องดื่มที่อร่อยๆ อย่าลืมแวะมากันนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย
โอเคครับ ทุกคนร้านกองสินคาเฟ่ก็จะประมาณนี้แหละครับ ร้านสไตล์จีนมีความเป็นจีนนะครับ มุมถ่ายรูปก็จะมีอยู่สองห้อง ห้องนี้ที่ผมยืนอยู่ แล้วก็ห้องตรงหน้าบาร์นี่ครับ นี่ สวยนะ วันนี้ฝนตกนะ ฝนตกแรงมาก โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคาเฟ่กองสิน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะทุกคน อี พี หน้าทุกคน ไม่ใช่สิ ทุกคนอะไร อี พี หน้าเราจะไปไหนกันต่อ คาเฟ่ไหนกันต่อ ติดตามกันได้เลยนะครับ บ๊ายบาย ไปไปไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ ดูดินอนสบายใจมาก ไม่สนใจกันเลย นอนอย่างเดียว จะกลับจริงๆแล้ว ถ่ายรูปเสร็จแล้ว อ่า เงินสดครับผม ครับ ครับ ลืมอะไรไหม โอเคครับ ครับ เสร็จแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านกันครับ เราจะกลับทางศรีเชียงใหม่นะ โอเค เราจะกลับทางศรีเชียงใหม่ ไปไปไป ฝนหยุดตกแล้ว ตอนนี้ก็มีแดดออก โห รถ อ่า ทุกคนครับ แป๊บหนึ่งนะ จากที่ฝนตกมา คือผมหงายหมวกกันน็อก ขึ้นไป มันกลายเป็นน้ำ แอ่งน้ำเลย แอ่งน้ำในหมวกกันน็อกเลย ท่วมไปหมดเลย เปียกหมดเลย โอ้ ตาย ชื้นไปหมดเลย โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะ จะกลับทางศรีเชียงใหม่ โอเคครับ ไป let's go เปียกหมดเลยหมวกกันน็อกนี่ ไม่น่าหงายขึ้นเลย เออ
ที่ไม่เปียก
เปียก ไป ชุ่มชื้น เออ เปียกหมดเลยตอนนี้เปียก โอ้
อีกไหม ต่อไปมึงจะหายเอง
เออ ไม่น่าหงายขึ้นเลย โอ้ย ฝนตกหนาแรงอยู่นะ ไป เดี๋ยวไปศรีเชียงใหม่ก่อน โอเคครับ ถึงศรีเชียงใหม่แล้วทุกคน มุ่งหน้าสู่อำเภอท่าบ่อกลับบ้านเรากันเถอะ โอ้ยโคตรสแลก โอ้ยไม่น่ากลัวเลย กูจะฟังเพลง กลับบ้านเรากันเถอะ บ๊ายบาย